เนย์มาร์พลาดช่วยเปแอสเชจบซีซั่นผ่าตัดข้อเท้าพัก 3 เดือน เนย์มาร์กองหน้าตัวเก่งของทีมปารีส แซงต์-แชร์แมง อาจพลาดลงเล่นช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้เนื่องจากเขาต้องเข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า โดยเนย์มาร์ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาในช่วง 5 นาทีแรกในครึ่งหลัง ในเกมที่เปแอสเชเปิดบ้านเอาชนะลีลล์ 4-3 เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งเขาถูกหามออกจากสนามและแสดงความเจ็บปวดที่ข้อเท้าขวา จากรายงานเปแอสเชได้ออกแถลงการถึงอาการบาดเจ็บของเนย์มาร์ว่า เนย์มาร์มีอาการเจ็บที่ข้อเท้าขวาหลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่หลังจากอาการบาดเจ็บครั้งล่าสุด เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์แนะนำให้ทำการผ่าตัดเพื่อซ่อมแซมเอ็นที่เสียหาย ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาในการพัก 3-4 เดือนก่อนที่เขาจะกลับไปฝึกซ้อมอีกครั้ง เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บซ้ำอีก สำหรับเนย์มาร์ยิงไปแล้ว 13 ประตูใน leagueone และทำอีก 10 แอสซิสต์ให้กับเปแอสเชในฤดูกาลนี้